สวัสดีค่ะ พบกับ Channel โซนการ์ด Life on the World มีสถานที่อีกมากมายนะคะ บนโลกใบนี้ที่พวกมันนั้นได้ถูกทิ้งร้างไป ซึ่งจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ และแน่นอนที่สุดนะคะว่าเมื่อมนุษย์ไม่เหลียวแล ธรรมชาติก็พยายามที่จะทวงคืนมันกลับมาทำให้สถานที่ที่ถูกทิ้งร้างเหล่านั้นเต็มไปด้วยความสวยงาม และบ้างก็เต็มไปด้วยมนต์ขลังที่ดูลึกลับและน่าค้นหา ในคลิปนี้นะคะแอดจะพาไปพบกับบรรดาสถานที่ที่ถูกทิ้งร้าง แต่พวกมันกลับแฝงไปด้วยความงดงาม ความลึกลับ ที่เชื่อว่าคุณจะต้องอยากไปเห็นกับตาสักครั้ง ลองไปชมกันนะคะว่าจะเป็นสถานที่ไหนกันบ้างค่ะ หอคอยคิงอัลเฟรดในประเทศอังกฤษ หอคอยรูปทรงสามเหลี่ยมที่มีความสูงนะคะประมาณ 49 เมตร ซึ่งภายในจะมีลักษณะเป็นโพรงตรงกลาง โดยจะมีบันไดวนนะคะที่ใช้สำหรับปีนขึ้นไปด้านบน และจะมีรูปปั้นของคิงอัลเฟรดตั้งอยู่ โดยหอคอยแห่งนี้ได้ถูกสร้างขึ้นในช่วงปีคริสตศักราช 1762 เพื่อรำลึกถึงการสิ้นสุดลงของสงคราม 7 ปี ซึ่งเป็นสงครามนะคะที่มีความขัดแย้งพัวพันกันไปถึง 5 ทวีป ทว่าหอคอยแห่งนี้กลับถูกทิ้งร้าง ปล่อยให้มันนั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติไปในที่สุด หอคอยรูปทรงสามเหลี่ยมแปลกตาที่ดูสูงโดดเด่นที่ตั้งอยู่ท่ามกลางต้นไม้มากมาย ทำให้มันนะคะกลายเป็นหอคอยที่ดูสวยงาม และในบางครั้งก็อาจดูลึกลับน่าค้นหา จนอดจินตนาการไม่ได้เลยนะคะว่าจะมีอะไรซุกซ่อนอยู่ในหอคอยแห่งนี้กันแน่นะคะ ปราสาทร้างแห่งไอร์แลนด์ ปราสาทร้างนะคะที่ตั้งอยู่บนเกาะกลางน้ำกลางทะเลสาบบนเกาะแคทเทิลไอแลนด์ในประเทศไอร์แลนด์ ซึ่งความจริงแล้วมันก็คือปราสาทแมคเดอมอตซึ่งเป็นปราสาทนะคะของราชวงศ์แมคเดอามาดา ซึ่งเป็นราชวงศ์ที่เคยปกครองในช่วงศตวรรษที่ 10 ถึง 16 และได้ถูกฟ้าผ่าลงมาในช่วงปีคริสตศักราช 1184 จนทำให้ปราสาทแห่งนี้เกิดไฟลุกไหม้และแม้จะได้รับการบูรณะเรื่อยมา แต่ท้ายที่สุดมันก็ได้ถูกทิ้งร้างไป แน่นอนนะคะว่าเมื่อทุกอย่างถูกคืนสู่ธรรมชาติ ความสวยงามแปลกตาก็เริ่มเข้ามาแทนที่ ทุกวันนี้นะคะ ปราสาทร้างแห่งนี้มีสถานภาพเป็นอนุสาวรีย์แห่งชาติ ที่แม้จะถูกทิ้งร้างไป แต่มันก็กลับเต็มไปด้วยความสวยงาม ที่ธรรมชาติได้เติมแต่ง ราวกับปราสาทในเทพนิยายไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะคะ อดีตห้องปฏิบัติการร้าง ห้องปฏิบัติการนะคะที่ซ่อนแอบอยู่ภายใต้น้ำตกที่ดูราวกับภาพตัดต่อที่เห็นอยู่นี้ความจริงแล้วมันก็คือห้องปฏิบัติการไฮดรอลิกของมหาวิทยาลัยคอร์เนลที่ถูกสร้างขึ้นนะคะในช่วงเดือนตุลาคมปีคริสตศักราช 1898 โดยได้สร้างขึ้นใกล้กับน้ำตกทริปแฮมเมอร์เพื่อที่จะทำการนะคะศึกษาเกี่ยวกับการทำน้ำให้บริสุทธิ์รวมถึงการไหลของน้ำจากน้ำตกนับได้ว่าเป็นห้องทดลองที่ดูสวยงามและดูกลมกลืนกับธรรมชาติมากๆเลยนะคะแต่ภายหลังจากที่ห้องปฏิบัติการดังกล่าวได้ถูกน้ำท่วมขังในช่วงปีคริสตศักราช 1960 ทำให้มันนะคะถูกปล่อยทิ้งร้างมานานหลายสิบปีแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังคงความสวยงามจนกระทั่งในช่วงปีคริสตศักราช 2009 อาคารแห่งนี้นะคะก็ได้พังทลายลงมาและหล่นลงไปในช่องเขาและในที่สุดนะคะก็ได้ถูกรื้อถอนออกไปจนหมดนั่นเองนะคะ โรงพยาบาลจิตเวชร้าง หากจะให้มองนะคะจากภาพมุมบนของสิ่งปลูกสร้างที่ถูกปล่อยทิ้งร้างแห่งนี้เราอาจจะมองดูเหมือนกับว่ามันดูสวยงามและธรรมชาติก็เริ่มจะมาแทนที่และยึดครองสถานที่แห่งนี้กลับคืนไปถ้าให้มองลึกเข้าไปข้างในที่นี่นะคะไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่ที่ถูกปล่อยทิ้งร้างธรรมดาธรรมดาแต่มันคือสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและเรื่องเล่าในอดีตที่ชวนให้ขนลุกซู่กันเลยทีเดียวล่ะค่ะโรงพยาบาลจิตเวชร้างที่เป็นที่กล่าวขวัญกันว่ามีวิธีรักษาคนไข้ที่น่าสยดสยองที่เต็มไปด้วยคนไข้ที่ป่วยตายคนป่วยจิตเวชที่ต้องกลายเป็นมนุษย์ทดลองด้วยวิธีรักษาแปลกๆที่ไม่รู้ว่าพวกเขาจะทรมานสักขนาดไหนกันนะคะแต่ทว่ากาลเวลาทำให้ความกลัวอาจลดน้อยลงและมันก็ได้ถูกแปรเปลี่ยนให้กลายเป็นมหาวิทยาลัยซึ่งในปัจจุบันนะคะพื้นที่ที่เคยเป็นโรงพยาบาลจิตเวชร้างแห่งนี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของมหาลัยโอไฮโอไปแล้วล่ะค่ะคุณจะรู้สึกยังไงคะถ้าหากคุณรู้ว่ามหาลัยที่คุณกำลังศึกษาอยู่ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นโรงพยาบาลจิตเวชมาก่อน ร้านอาหารร้างในอิตาลี ร้านอาหารนะคะที่ดูเหมือนกับว่าครั้งหนึ่งที่นี่คงจะเคยเป็นสถานที่ที่เคยรุ่งเรืองมาก่อน พื้นที่โดยรอบนะคะที่ประกอบไปด้วยอาคารร้านค้าต่างๆมากมายรวมถึงเครื่องบินลำใหญ่2ลำและเฮลิคอปเตอร์นะคะอีก1ลำแน่นอนนะคะว่าในอดีตนั้นร้านอาหารแห่งนี้เคยเต็มไปด้วยผู้คนมากมายที่พากันหลั่งไหลมายังร้านอาหารที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นแห่งนี้ไมเคิลแองเจโลดาวินชี Restaurant ที่ตั้งอยู่นะคะในเมืองวิลลามาซานาของประเทศอิตาลีที่ขับรถจากใจกลางเมืองมาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองซึ่งเคยเปิดทำการตั้งแต่ปีคริสตศักราช 2000 จนถึงปี 2014 และก็ได้ปิดตัวลงนะคะด้วยพิษของเศรษฐกิจและปัญหาบางอย่างทำให้ถูกทิ้งร้างเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งนับได้ว่าเป็นสถานที่ร้างที่ดูมีมนต์ขลังจริงๆนะคะ แต่ถ้าว่าในตอนนี้ได้มีผู้ประกอบการคนใหม่ที่สนใจเข้ามาบูรณะฟื้นฟูให้ร้านอาหารแห่งนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ซึ่งคาดว่าจะเปิดทำการในปี 2024 นี้อีกด้วยนะคะ ตึกร้างกลางป่า ถ้าหากจะบอกว่าภาพของตึกร้างหลังนี้มันคือสถานที่แห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น คุณคิดว่ามันคือสถานที่ไหนกันคะ ภาพของตึกร้างกลางป่าที่บนดาดฟ้านะคะเต็มไปด้วยน้ำท่วมขังจนทำให้ดูราวกับว่ามันคือโอเอซิสกลางป่า ซึ่งตึกแห่งนี้นะคะมันก็คือตึกร้างแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่บนเกาะอิเคชิมะในจังหวัดนางาซากิของประเทศญี่ปุ่นที่ครั้งหนึ่งที่นี่เคยรุ่งเรืองไม่แพ้เกาะฮาชิมะเกาะร้างที่มีชื่อเสียงที่สุดในญี่ปุ่นเช่นกัน เพราะที่นี่นะคะเคยเป็นเหมืองถ่านหินที่มีคนงานเหมืองอาศัยอยู่กว่า 10,000 คนในช่วงปีคริสตศักราช 1930 ถึง 1940 แต่ภายหลังที่เหมืองถ่านหินนะคะได้ปิดตัวลงในช่วงปีคริสตศักราช 2011 ก็ทำให้ผู้คนนั้นพากันย้ายออกไป และปัจจุบันนะคะมีประชากรอาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้ประมาณ100 กว่าคนเท่านั้นเองและนี่แหละค่ะคือเหตุผลนะคะที่ทำให้อาคารและสิ่งปลูกสร้างมากมายต้องถูกทิ้งร้างลงจนทำให้ธรรมชาติค่อยๆมาทวงคืนพื้นที่แห่งนี้กลับไปอย่างช้าๆนั่นเองนะคะ เรือสำราญร้าง ภาพของเรือสำราญลำใหญ่ยักษ์ที่ตั้งโดดเด่นนะคะอยู่บนเกาะที่เห็นอยู่นี้มันคือเรือที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นโรงแรมที่เคยเปิดให้คนนั้นเข้าพักอาศัยมาแล้วเรือที่ตั้งอยู่บนเกาะช้างของจังหวัดตราดในประเทศไทยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะคะของเกาะช้างแกรนลากูนาโดยเรือลำนี้มีชื่อว่า The Galaxy แต่ทว่าปัจจุบันนะคะโรงแรมเรือแห่งนี้ไม่ได้เปิดให้บริการแล้วและมันก็ได้ถูกปล่อยทิ้งร้างจนกลายเป็นซากเรือร้างขนาดใหญ่ยักษ์ที่ดูโดดเด่นแต่ในขณะเดียวกันนะคะก็กลับแฝงไปด้วยความน่ากลัวแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ได้กลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่เหล่าบรรดานักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่ชื่นชอบการถ่ายภาพแนวสถานที่รกร้างต่างก็ให้ความสนใจและก็อยากที่จะมาถ่ายคู่กับเรือร้างลำนี้ดูสักครั้งซึ่งทางโรงแรมนะคะก็ได้มีการเก็บค่าเข้าชมสำหรับบุคคลทั่วไปที่ไม่ได้เข้าพักที่โรงแรมเพื่อที่จะได้หามุมเซลฟี่โดนใจ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่สวยงามที่แฝงไปด้วยมนต์ขลังที่เชื่อว่าถ้าใครได้ลองไปเที่ยวเกาะช้างแล้วก็ห้ามพลาดที่จะไปเซลฟี่กับเรือลำนี้เชียวนะคะเรียกได้ว่าแม้สถานที่ต่างๆเหล่านี้จะถูกทิ้งร้างไปแต่พวกมันกลับแฝงไปด้วยความสวยงามและความลึกลับและน่าค้นหามากๆเลยนะคะหากคุณชื่นชอบคลิปนี้นะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ